คอนเทนต์เด็กๆ เด็กๆ ก็ทำได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ วันนี้กับวันที่ 2 เมษายนครับผม พายุเข้าทั้งประเทศไทยครับวันนี้ ตกทั้งวันครับ ตั้งแต่เช้าครับ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรครับวันนี้ ตกทั้งวันจริงๆ ครับ ทีมงานพวกเราครับ รถขุดพวกเราจอดเต็มบ้านเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับ จอดสนิทครับ เป็นวันหยุดไปเลยครับเนี่ย อากาศหนาวครับเนาะ มีทั้งพายุแล้วก็ลมหนาวเข้ามาครับ น่าจะโดนกันหลายๆ จังหวัดครับผมเนาะ แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดหนึ่งที่โดนพายุกระหน่ำครับเนี่ย บรรยากาศเงียบ บรรยากาศมีแต่ลมหนาวแล้วก็ฝนครับ ฝนอย่างเดียวไม่พอครับ มีลมด้วยครับ แล้วก็ลมอย่างเดียวไม่พอ มีหนาวอีกเนาะ วันนี้พวกเราต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วครับ ครับ ถึงเวลาจะปิดร้านนะครับผมเนาะ กับวันที่ 2 เมษายนครับ ได้ข่าวว่าจะมีวันพรุ่งนี้อีกครับผมเนาะ กับพายุครับที่กระหน่ำภาคอีสานแล้วก็ประเทศไทยของพวกเราครับผม วันนี้ครับรับหน้าที่ดูแลร้านของเราครับ กับน้องนุนุ่นครับ แล้วก็จ๊ะเอ๋ฮะเนาะ หลานอีกคนครับ หลานอีกสองคนครับที่มาทำงานครับเนาะ ทำงานพาร์ทไทม์ครับ หนูๆ ก็ยังเรียนอยู่ครับ ม.6 คนหนึ่งฮะ ม.4 ม.5 สักคนหนึ่งฮะ จำไม่ได้ละ
ม.6 คนหนึ่ง ปี 1 คนหนึ่ง
อ๋อ ม.6 คนหนึ่ง ปี 1 คนหนึ่งฮะ งั้นหลงไปขออภัย ก็มีลูกหลานครับ ก็มีแต่หลานๆ ครับที่ว่างจากหรือว่าวันหยุดจากเรียนหนังสือก็มาช่วยกันขายครับ เพราะว่าพวกเราเปิดร้านนี้มาก็ไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาขายเองหรือว่าอะไรเองครับเนาะ ก็ให้ลูกหลานให้ญาติๆ กันครับมาขายครับเนาะ นี่ก็เล่าไปครับเนาะ เผื่อเพื่อนๆ ที่ยังไม่เคยเข้ามา หรือเพื่อนที่เข้ามาแล้วก็ให้ชมบรรยากาศของเราครับ อยากให้เพื่อนๆ คอมเมนต์มาเหมือนกันว่า พื้นที่ของท่านฝนตกหรือเปล่าครับเนาะ นะฮะ ฝนตกเหมือนเราหรือเปล่าที่บุรีรัมย์ครับ และเมื่อกี้ครับก็ดูฟุตบอลครับ บุรีรัมย์ก็ไม่ชนะอีกครับเนาะ ก็เลยไม่รู้จะคอนเทนต์อะไรวันนี้ วันนี้แล้วก็มีอย่างครับที่อยากนำเสนอครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่นของคาราบาวแดงครับ นี่ฮะ บาวแดงแจก 500 คันครับ ป๊าดติโต คาราบาวแดงมาแรงมากๆ ครับเนาะ ส่งฝาที่นี่ครับ คาราบาวแดงครับ บีบครับ นี่ฮะ ต้องบีบด้วยนะครับผมเนาะ เขียนชื่อใต้ฝาแล้วก็บีบครับ ส่งกล่องตรงนี้ครับเนาะ คาราบาวแดงแจกโชคครับ มีกระดาษเขียนพร้อม โอ้โห สุดยอดครับร้านนี้ มีกระดาษตัดไว้ให้พร้อมครับ ให้เขียนชื่อแล้วก็บีบใส่ฝาคาราบาวแดงครับ ต้องส่งแล้วครับ อยากได้มอเตอร์ไซค์ครับนี่ มอเตอร์ไซค์ 500 คันเลยวะ
500 คัน
ป๊าด สุดยอดเลยครับ คาราบาวแดงแจกยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมเนาะ นี่ครับเป็น เขาเรียกว่าสนับสนุนการขายครับ แผนการตลาดของคาราบาวแดงครับ สนับสนุนการขายเรื่องของคาราบาวแดง คาราบาวแดงกี่บาทนะ ขวดกี่บาท
10 บาท ตอนนี้โปรโมชั่น
โอ้โหครับ แจกโชคไม่พอราคาถูกมากครับเนี่ย คาราบาวแดงครับ จัดโปรโมชั่นครับ ขวดละ 9 บาทครับ กระทิงแดง 10 บาทครับ เอ็มร้อยขึ้นไป 12 บาทแล้วนะครับผมเนี่ย ราคาขึ้นครับ สินค้าขึ้นราคาครับ แต่คาราบาวแดงครับ เป็นของบริษัทของเขาเองฮะ ตรงนี้จัดโปรโมชั่น 9 บาทครับ พวกเราก็มานำเสนอครับเรื่องของคาราบาวแดงนี่แหละฮะ ที่ว่ามีเรื่องของการทำโปรโมชั่นจัดชิงโชคครับเนาะ ชิงโชคด้วยโปรโมชั่นด้วยครับเนาะ เนี่ยคาราบาวแดงครับ สินค้าที่กำลังดันแรงๆ ครับนี่ฮะ เครื่องดื่มชูกำลังที่ขายดีมากๆ ครับตอนนี้เนาะ นี่ครับผมเนาะ เมื่อวานเรานำเสนอเนาะ เมื่อวานเราได้ยอดขายอยู่ที่ 20,000 บาทใช่ไหม ยอดขายของการเมื่อวานมันได้เพราะว่าเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ที่เข้ามาช่วยให้เราได้ยอดเพิ่มเติมครับ ช่วงเช้าครับ โอ้โห อากาศหนาวมากครับ นี่ครับ ขนาดร้านเรามีกระจกนะครับผม ร้านเรามีกระจกกั้นนะครับ พอทุกวันตรงนี้จะเหมือนจะเป็นเตาอบเลยครับผม หน้าร้อนเนาะ อยู่ไม่ได้เลยครับ วิ่งหนีอยู่ข้างนอกครับ แต่วันนี้พวกเราวิ่งเข้ามาอยู่ด้านในกันหมดครับ ปิดกระจกพร้อมครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวครับ มีลมฝนไม่พอครับ มีอากาศเย็นเข้ามาอีกครับเนาะ เพื่อนๆ FC พวกเราครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ วันนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน วันก่อนนี่ร้อนระอุ วันนี้ทั้งลมหนาวทั้งลมฝนครับเข้ามาเนาะ นี่ครับผม เราให้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ สินค้าที่เป็นโปรโมชั่นครับ พวกเราก็จะจัดอยู่ไว้ด้านหน้าครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ต้องใช้ในครัวเรือนอยู่แล้วครับผม พวกน้ำปลา ปลากระป๋อง ซอสหอยฮะ น้ำตาล โอ้ น้ำตาลทรายทำโปรด้วยครับ แล้วก็ชูรสอายิโนะโมะโต๊ะก็ทำโปรโมชั่นครับ ทีเด็ดครับ มาม่าอร่อย แล้วก็เนี่ย สินค้าที่โปรโมชั่นช่วงนี้จะเป็นสินค้าในครัวซะมากกว่าครับ น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดครับผม แล้วก็ปลาร้าแซ่บไหม เนี่ย แล้วก็กะทิเนี่ย กะทิชาวเกาะครับ โอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยนะครับผม อร่อยดีครับ นี่ฮะ แล้วก็นมจืดคาร์เนชั่นครับ โอวัลติน โอ้โห ช่วงนี้สินค้า แล้วก็น้ำยาล้างจานครับ น้ำยาล้างจานครับที่ ลดราคา น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ นี่ฮะ สินค้าลดราคาพวกเรามาตั้งตรงนี้ครับ เรียกว่าสินค้ามีป้ายบอกว่าสินค้าลดราคาครับ นกบอกว่าเยี่ยมครับตรงนี้นะ สินค้าลดราคาเนี่ยฮะ ตั้งอยู่ด้านหน้าเข้ามาต้องเจอครับผมเนี่ย ตรงนี้นะครับเนาะ เขาจะทำให้เห็นแล้วก็จัดร้านชวนน่าซื้อครับผมเนาะ ยังไงก็ถือว่าถูกดีมีมาตรฐานนี้นำสินค้าทุกอย่างจริง ๆ ครับ มาให้บริการเพื่อนๆ บริการพี่น้องชุมชนครับเนาะ ช่วงนี้ก็เห็นว่าถูกดีมีมาตรฐานนี่ขยายสาขา partner มามหาศาลนะครับ รับ partner ไม่อั้นครับเนาะ เงินเข้าหรือเปล่า เนี่ย ก็วันนี้ขายไม่ได้กำไรก็ไม่ต้องเอาเงิน ก็ขายกำไรน้อยก็ตัดส่วน แล้วก็สินค้าที่เราอยากจะคุยอย่างต่อเนื่องก็คือน้ำมันพืชครับ ขวดหนึ่งก็ไม่เหลือครับนี่ฮะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็เข้าใจ เพราะว่าวันจันทร์เป็นสินค้าเข้า เนี่ย สินค้าที่ขายดีแต่ไม่มีของก็คือนี่ครับผมเนาะ น้ำมันพืชครับ ขวดเล็กขวดใหญ่ขวดกลาง ไม่เหลือสักขวดครับ ถูกดีมีมาตรฐานก็ต้องควรมองเรื่องนี้ครับผมเนาะ หรือว่าเขาก็เข้าใจแต่เราก็พูดให้เป็นดราม่าไปกันนะ สินค้าที่ขายได้ขายดี สินค้าที่ต้องมีคือน้ำมันพืชครับเนาะ น้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม น้ำมันกุ๊ก น้ำมันอะไรแล้วแต่ครับ ตรงนี้ไม่มีสักขวดเลย ชั้นนี้ไม่เหลือเลยครับผมเนาะ สินค้าที่ขายดีแต่ไม่มีจะขายครับ เนี่ย เรื่องของน้ำมันพืชครับ โอ้ เสียดาย น่าเสียดาย เพราะว่าทุกครัวเรือนต้องใช้น้ำมันพืชครับ แต่ไม่มีครับเนาะ ผมว่าตอนนี้แค่วันเสาร์เอง วันเสาร์อาทิตย์เราไม่มี จันทร์ก็ต้องรอเกือบเที่ยงครับ น้ำมันพืชถึงจะมา เนี่ย แต่ในตลาดครับ เยอะแยะครับผม เนี่ยฮะ ในตลาดร้านค้าส่งเยอะแยะครับ น้ำมันพืชเขาไม่เห็นว่าเขาไม่มีเนาะ ถือว่าเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ไม่ขายครับ เพราะเราจะรอถูกดีมีมาตรฐานอย่างเดียวครับ นี่ฮะ พวกเราจะไม่ขายเลย พวกเราจะไม่ซื้อมาขายครับ รอของถูกดีอย่างเดียวครับผมเนาะ อ๋อ สินค้าที่ขายดีแต่ไม่มีจะขายครับ เจ้าหน้าที่ถูกดีมาตรฐานก็พยายามครับ ส่งมาให้เยอะๆนะครับ สินค้ารู้ว่าร้านไหนขายดีเนาะ อย่างรู้ว่าร้านธีรทรการค้าขายน้ำมันพืช ขายออกดี สินค้าที่ออกดี ก็น่าจะรู้ว่าสมควรที่จะเอามาครับ เราไม่มีในสักขวดเลยเนาะ มันก็ไม่สวยงามครับ ร้านทุกอย่างมีสินค้าหมด แต่ไม่มีสินค้าที่ขายดีมาให้เราเนาะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาครับ บอกว่าสินค้ากระปิดกระปอยเหลือเกิน สินค้าเข้ามาน้อย ตั้งแต่เปิดร้านมา 1 ปี สินค้าก็เมาะเมาะเมะเมะ สินค้าเข้าแบบไม่ต่อเนื่อง สินค้าที่อยากเอามาขายสั่งไปแล้วก็ไม่ได้ครับผมเนาะ นี่ฮะคือเพื่อนๆที่คอมเมนต์ เพื่อนๆที่ทำร้านถูกดีเหมือนพวกเราทำแล้วคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนี่ฮะ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆครับผมเนาะ บางทีอาจเป็นข้อมูลที่คอมเมนต์เข้ามาแล้ว เพื่อนๆที่เข้ามาดูได้อ่านคอมเมนต์ด้วยว่าเราพูดเรื่องจริงไหม ประมาณไหน ทำไมถึงสินค้าไม่มี ถ้าสินค้ามีเราจะได้มียอดกว่านี้ไหมนี่ฮะ เป็นเรื่องจริงครับ เรื่องนี้เรื่องจริงมากมายเลย ถ้าเรามีสินค้าที่ลูกค้าเราต้องการ ยังไงเราก็ได้ยอดเพิ่มครับและได้กำไรครับ ไม่เสียโอกาสในการขายครับผมเนาะ อันนี้ไม่มีก็ถือว่าเสียโอกาสในการขายครับ นะ พนักงานก็ต้องจ่าย ค่าไฟก็ต้องจ่าย ทุกๆ อย่างก็ต้องเดินต่อไป แต่ผมว่าถูกดีมาตรฐานต้องหาสินค้ามาให้ครบครันครับ ถึงจะได้ยอดเพิ่มกว่านี้ครับ อ่ะ พูดเยอะแล้วครับ ต้องมาสรุปยอดขายวันนี้ครับผม กับยอดขายวันนี้ฮะ อยู่ที่ 13,319 บาทครับ นะฮะ เงินสดนิดเดียวครับ 5,300 ครับ ที่เยอะก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ได้ถึง 7,979 เลขสวยครับ 7979 ครับวันนี้เนาะ ยอดรวมของเราวันนี้ก็คือ 13319 ครับผม อ๋อ ก็ถือว่ายังใช้ได้แล้วครับเนาะ เพราะว่าวันนี้พายุเข้ากระหน่ำทั้งวันครับ แทบจะไม่มีเวลาหยุดเลยครับ ฝนตก ตกทั้งวันจริงๆ ครับวันนี้เนาะ พายุก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนครับ รักษาสุขภาพครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมเนาะ นอนใส่ห่มผ้าด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นหวัดครับผม เนี่ยฮะ ห่วงใยทุกท่านครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจครับวันนี้ สวัสดีครับ